โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมแกสซี่ครับ จะมาสอนวิธีการใช้ Evans Bit Key นะครับ ก่อนอื่นผมบอกกันเลยว่าจริงๆ มันทำความเข้าใจไม่ยากนะสำหรับ Evans Bit Key นะครับ หนึ่งก็คือส่วนของ เข้ากับเบ้าของกุญแจกลองของเราก็จะเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้ปกตินะ ก็คือ เอาไว้ใส่กับน็อตของกุญแจกลองแบบนี้นะครับ แล้วก็ไข นะครับ อ่า มันก็เป็นแม่เหล็กด้วยนะครับ พอใส่แล้วมันก็ยึด นะครับ แน่นนะครับ ตัวด้านบนนะครับ เป็นตัวที่เราจะเอาไว้บิดนะ บิดแบบนี้ใช้สองนิ้วบิดนะครับ มันก็จะไปทั้งอันนะครับ ส่วนต่อมาเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับของ Evans Bit Key ก็คือตัว Torque Control ตรงนี้นะครับ ก็เราสามารถบิดให้มันแข็งได้นะครับ แข็งแล้วก็บิดตามเข็มนาฬิกานะสำหรับ ถ้าให้มันอ่อนก็บิดทวนเข็มนาฬิกานะครับ โอเค สำหรับการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ เราบิดให้มันแบบ ไม่เยอะไปไม่น้อยไปนะครับ ประมาณ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ให้มันแก๊กๆออกมาได้นะครับ ซึ่งผมอธิบายนิดนึงแล้วกันนะฮะ ตัว Evans Bit Key เนี่ย การทำงานของมันก็คือว่า ฝืดประมาณที่ torque มันรับไม่ได้แล้วมันก็จะ แกรกนะครับ พอแกรกเสร็จเราก็รู้ว่าเออมันตึงแล้ว เราก็ไปไขหลักอื่นต่อนะครับ ก็จริงๆหลักการทำงานแค่นี้เลยนะครับ ซึ่งมันจะทำให้น็อตทุกๆตัวที่เราไขเนี่ย มันมีค่าความตึงที่ใกล้เคียงกันนะครับ แต่สิ่งที่อยากเตือนไว้นิดนึงนะฮะสำหรับคนที่จะใช้ Evans Bit Key นะครับ ต้องมาดูน็อตของตัวเองด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าน็อตอ่ะเป็นสนิมเยอะนะครับ แล้วก็ค่อนข้างไม่สะอาดเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ฝืด ไม่ได้ฝืดจากตัวของน็อตเองนะครับมันอาจจะฝืดจากพวกสนงสนิมอะไรพวกนี้ การใช้ Evans Bit Key เนี่ยก็อาจจะลดประสิทธิภาพลงนะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ สมมุติว่าเราใส่น็อตกันหมดแล้วนะ อ่ะทุกหลักเลยนะครับ อ่ะสมมุติเอาแล้วกันนะครับ วันนี้ไปแบบเร็วๆนิดนึง เราจะใช้ Evans Bit Key ตัวนี้แหละ เอามาจับไว้ตรงนี้นะครับ พอจับเสร็จปุ๊บ สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราใช้ตัวนี้นะครับ ตัวบิดตัวนี้ด้านบนอ่ะไขอย่างนี้เลย อ่า ไขไปนะครับ เราทำแบบนี้กับทุกๆด้านเลยนะ ด้านนี้ด้วย ด้านนี้ด้วยนะครับ ก็คือสลับกันไปแบบที่เราไขปกตินั่นแหละนะครับ แต่ใช้แค่ตัวด้านบนนะ ให้มันตึงมือนะครับ พอมันตึงมือเสร็จปั๊บสมมุติว่ามันตึงมือแล้วนะ พอตึงมือเสร็จปั๊บ เราก็เริ่มที่จะจับตรงนี้นะครับ แล้วก็เริ่มบิดนะครับ โดยที่เราก็ต้องตั้งค่าตรงนี้ก่อนว่าให้ตึงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ใช้ความตึงอันนี้กับทุกทุกหลักนะครับ อลองดู เช่น สมมุติผมบิดมาปุ๊บ นะครับ บิดมา มืออย่าไปจับตรงนี้นะ อย่าไปจับตรงตรงนี้นะครับ ให้จับด้านบนตรงนี้นะครับ สมมุติบิดปุ๊บดูนะครับ พอมันตึงได้ระดับประมาณนึงเราจะได้ยินเสียง เห็นไหมจะได้ยินเสียงนะครับเอาใหม่ ดูนะเดี๋ยวผมบิดออกนะครับบิดไปอีก ที่ระดับความตึงเมื่อสักครู่นี้นะครับมันจะได้ยินเสียง เห็นไหม จากนั้นเราก็จับให้มันมาเหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็ ไปไข ตัวตรงข้ามนะครับแล้วก็ให้ได้ยินเสียงเสียงเหมือนกันนี่แหละนะครับ ก็เท่ากับว่ามันก็จะได้ความตึงเท่ากันนะครับ ก็ทำไปจนครบหมดเลยนะครับ แล้วเราลองตีดูว่า เอ๊ะมันตึงไปหรือเปล่าถ้าเกิดว่า มันมันตึงยังไม่พอนะครับให้เรามาบิดตัวนี้เพิ่มอีกนะครับ แล้วเราก็เช็คทุกตัวเลยนะครับ ให้มันแก๊กเหมือนกันหมดนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับการใช้ Evans Bit Key นะครับวันนี้ก็มาสั้นๆแบบนี้แหละนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับกับ Evans Bit Key ครับผม